เนี่ย อะไร
ก็พี่ต้นเขาชอบกินช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอเจ๊ผมก็ซื้อมาฝากทุกคน
แล้วนี่ล่ะ หมายความว่ายังไง
ก็ตอนนั้นมือเขาเปื้อนอ่ะไปเข้าห้องน้ำมา มือเขาเปื้อนผมก็เลยป้อน
เหรอ
ครับผม
แล้วนี่ล่ะ หมายความว่ายังไง หืม ชั่วช้าเร็วสามมากนะแก เอาที่ช็อตมา
นี่ครับเจ๊
ดี ยุงกำลังเยอะเลย ว้าย ไม่ใช่อันนี้ เอาที่ช็อตมา
เร็ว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 
นี่ครับเจ๊
แต่เป้าหมายของฉัน ก็คือแกอีติกิฟ
ทำไมถึงเป็นฉันล่ะเจ๊
ก็ต้นต่อการขอหย่ามันมาจากแกไง
ถือว่าเจ๊ยังมีเหตุผลช็อตมันเลย
ใช่ เลวมากแกกล้าหนีฉันเหรอ
เฮ้ย อย่าทำอะไรเมียผม